กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถมือเดียวพร้อมใช้นะคะ ตัวสูงดูดีเลยค่ะทุกท่าน Mitsubishi Triton 2.5 รถปี 2013 ค่ะ เป็นรถสภาพสวยแบบเดิมๆ พร้อมใช้ พร้อมประกอบอาชีพได้เลยนะคะ มีคอกมาให้พร้อมค่ะ แม็กหล่อๆ ขอบ 20 ภายในสวยหรูหราดูดีมีเสน่ห์นะคะ มาพร้อมกับ Full Option เลยทีเดียวกับท่านรุ่นนี้ ราคาคันนี้ 168,000 บาทค่ะ มีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ รถปี 2013 นะคะ เครื่อง 2.5 VG Turbo เกียร์ธรรมดานะคะ มือเดียวค่ะ พร้อมใช้ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดดูรถเน้นติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ควรนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ